สำหรับ Infinix Hot 50 Pro นะครับตัวนี้ หลายคนก็คุ้นเคยกับตัว Infinix ในการแคปหน้าจอ โดยการใช้ 3 นิ้วนะครับ ลากลงมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ไปปรับครอปต่างๆ ไปแก้ไขได้นะครับ แต่เราสามารถ select ในส่วนของการแคปหน้าจอแค่บางส่วน บนหน้าจอบนแอปที่เราเปิดอยู่ อย่างเช่น เราไม่ได้เปิดแอปก็ได้นะครับ เราอยู่หน้าหลัก ให้เราไปที่ส่วนควบคุมหรือว่า Control Center นะครับ ตัวนี้จะมีเมนูที่เป็นลักษณะกรรไกรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสามเหลี่ยมด้านข้างมุมล่างขวานะครับ กดนะครับ เราก็สามารถใช้ตัวเลือกในการ ปรับหน้าจอแค่บางส่วน แบบเลื่อนหรือว่าทั้งหมดก็ได้นะครับ ตอนนี้เก็บทั้งหมดนะครับ หากเราเก็บแค่บางส่วนนะครับ เราก็จะให้เรา select นะครับ อย่างเช่นเราต้องการแค่ส่วนนี้ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเซฟเพื่อเก็บหน้าจอเก็บบางส่วนได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยู่ในหน้าจอแบบยาวนะครับ ก็สามารถเลือกเก็บหน้าจอแบบเลื่อนได้นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ในการใช้งานถือว่าเป็น ทางลัดที่น่าสนใจนะครับ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นตามต้องการนะครับ